มีทั้งทออะไรนะของเราทออะไรนะ ทอสี่แล้วก็ทอ
ขอเสือขอขอห้า
ทอห้านะฮะ
ฮะ เปิดเปิดโทรศัพท์ให้เล่นเลยนะที่ต้องคุยต้องเรียกคนตาเล่น
ทอสี่กับทอห้าวันนี้
ออกวะเนี่ย
มสองมสอง
อ๋อ
แน่นอนก็อยู่มสองแต่ว่าผมกินนมมากไปหน่อย
โอเค
เออ
นึกว่าผอปลอมตัวมา โอเค
เรียนท่าน นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านเปรมฤดี ชมพูนุช ประธานที่เคารพ ผม สิบเอกนครไทยยวนแหวปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนเทศบาลต้านสารเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการโรงเรียนเทศบาลต้านสารเสพติด ปัจจุบัน ทั้งยังก่อให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรม คันเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดถึงความสำคัญ ถึงบทบาทและเยาวชนที่ที่จะนำไปสู่พื้นที่ปลอดสารเสพติดทุกชนิด เป็นโรงเรียนสีขาวตลอดจนการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิต
กอง ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะวิทยากรคณะกรรมการดำเนินงานผู้มีเกียรติและนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ จากการกล่าวรายงานของท่านปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกทำให้ทราบว่าการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนเทศบาลต้านยาเสพติดเป็นการจัดกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพชีวิตทรัพย์สินของผู้เสพแล้วยังก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมปัญหาทางสังคมปัญหาอื่นๆเด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าในการที่จะพัฒนาประเทศตลอดจนการสร้างเครือข่ายกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพ บอกนักเรียนอย่างนี้นะคะว่า เทศบาลนครพิษณุโลกเราเนี่ย บทบาทของเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยทำทุกเรื่องทำล้วนแล้วแต่เป็นภารกิจที่เทศบาลจะต้องทำ สองสตรีสามผู้สูงอายุสี่ ผู้พิการห้าคนด้อยโอกาสหรือคนยากจนเราเพิ่งได้รับรางวัลจากกรมอนามัยระดับประเทศนะคะในเรื่องของเราจัดการเรื่องประเทศชาติต่อไป เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงต้องขอขอบคุณเทศบาลขอขอบคุณโรงเรียนในสังกัดเทศบาลและขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาร่วมโครงการคนข้างเคียง ไม่หาแล้วมันกลายเป็นผลร้ายต่อระบบประสาทและร่างกายของเราอย่างไร แล้วขอเปิดการเปิดการฝึกอบรมโครงการ
เออเราจะก็เลย
เตรียมความพร้อม
ยังไงพี่เจ
ให้เราปรบมือตามจังหวะกลองของเราที่มีอยู่อ่า
ยังไงจังหวะจังหวะไหน
ขอเป็นจังหวะ แซมบ้าได้ไหมแซมบ้า
ซัมบ้า
อ่า ใครพูดอะไรโอ้โอ้อยู่แถวไหนวะ อ๋อไม่นะ
เออไม่ต้องเถียงเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ให้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
ปรบมือกับรอ
เออปรบมือตามจังหวะ เข้าใจตามจังหวะกลองไหมแบบให้มันเข้า เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยังไง
มามา มาพร้อมกับความสนุกเอาผุดน้ำผุดลุกสี่ปะท่อนมากับความสนุกเอาผุดน้ำผุดลุกสนุกสนานเฮฮา บัวดัง
เออ
กันอยู่ทำไมตบมือกันไปในจังหวะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ตบมือห้าครั้ง สุดยอดไปตบมือกันให้ดังๆ
ตบมือกันให้
ตบมือกันให้ดังๆตบมือห้าครั้ง
ตบมือห้าครั้ง ห้า
โอ้โหเดี๋ยวดูดิ ตบมือกัน จบ
อ้าวครั้ง นี่สิบครั้ง อ่า
ไม่ใช่เหรอเนี่ย เออ ฮะ อีทางนี้เอาไว้ใส่น้ำไง
คืออะไรโฟอาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟอาร์ม